เกมวันจันทร์ Monday Night ครับ วูฟแฮมตันแพ้แมนยูเต็ดหนึ่งต่อสี่ครับ ก็ได้ประตูนำก่อนจากบูโน่ที่ ยี่สิบห้า ครับสำหรับปีศาจแดง โดนตีเสมอท้ายครึ่งแรกจากเบลกานาที สี่สิบห้าบวกสอง แล้วก็แมนยูเต็ดบวกสามลูกลวดครึ่งหลังมีเมาส์ครับ ขออภัยเอมิโมครับนาที ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เมาส์ที่ หกสิบสอง นะครับแล้วก็มีปิดกล่องโดยจุดโทษของบูโน่นาที แปดสิบสอง นะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ อันดับ หก นะครับ top six ยี่สิบห้า คะแนนเท่ากับเชลซีอันดับ ห้า ประตูที่เสียเป็นรองเชลซีอยู่ หก ลูกครับมันอยู่บวกสี่ เชลซีเนี่ยบวกสิบ และก็ตาม top four อย่างพาเลซอยู่คะแนนเดียวนะครับแล้วก็ตามอันดับสามวิลล่าอยู่ ห้า คะแนน ส่วนตามอันดับสองซิตี้หกคะแนนแล้วก็ตามจ่าฝูงอาร์เซนอลแปดคะแนนพร้อมกับ หนีลิเวอร์พูลอันดับสิบ นะบูพูเนี่ยหนีเป็นสองคะแนน แล้วก็เขี่ยลิเวอร์พูลหล่นไป จ่าฝูงแดนใต้นะครับ จริงๆไม่ใช่จ่าฝูงแดนใต้อยู่กลางตารางพอดีนะครับที่เขาเคยด่าเราไว้แล้วกลางตารางเขาอยู่กลางตารางแทนแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวจัดหนักให้ก่อน ไออย่างแรกนะครับผมจะบอกเลยนะ วันนี้ผมพูดไปต้นร้ายแล้ว
Thank you.
ฟังดีๆนะผมพูดไปต้นร้ายแล้ว วันนี้เนี่ยแมนยูเต็ดชนะเนี่ยบางคนแม่งมองเหมือนเสมอตัว เพราะคุณจะอ้างอะไร อ๋องบูมันท้ายตารางอันดับบ๊วย ชนะไม่ต้องดีใจไม่ต้องอวยหรอก อันนี้คือมุมหนึ่งครับ นะแต่คุณนึกภาพตามครับถ้าสมมติวันนี้แต่สะดุดยูไนเต็ดเสมอแพ้คุณก็ด่าทีม คุณไปดูแหกขี้ตาดูครับนะว่าสำหรับพวกสาย negative ทั้งหลายที่ผมต้องปกป้องทีมก่อนแมนยูเศร้ากายี่สิบเจ็ดครั้ง ตรงกรอบสิบครั้งพิมพ์สองเจ็ดหนึ่งศูนย์มาให้ผมหน่อย คุณจะอ้างอะไรก็แล้วแต่เลยว่ามันทีมท้ายตารางทีมบงทีมบ๊วยอะไรแต่มันก็คือพรีเมียร์ลีกครับ เวลาเราเสมอไว้ทงไว้ทางก็ท้ายตารางเหมือนกันคุณก็ด่าทีม แต่เวลาชนะเนี่ย ถ้าสวยๆเนี่ยคุณช่วยชมทีมหน่อย ให้กำลังใจเขาหน่อยครับ ไม่ใช่ไปฟังแต่แง่ลบ บอลแพ้ไล่โค้ชด่าโค้ช วันนี้เนี่ยครึ่งหลังอะผมบอกไปแล้ว วูมีโอกาสโหม่งตรงกรอบครั้งเดียวลูกฟรีคิก เขาไปจัดระเบียบเกมรับแก้มาป้องกันลูกตั้งเตะต่างๆมาคุณเห็นไหมว่ามันก็พัฒนากันได้ ฟุตบอลมันไม่ได้ชนะกันทุกเกมหรอกครับสิ่งที่คุณต้องดูคือสิ่งที่พัฒนาขึ้น ว่าเขาทำเราทำอะไรได้บ้าง คุณจะบอกว่าวูฟกองหลังอ่อนพื้นที่เยอะอะไรแล้วแต่คุณอะแต่ว่ามันนั่นคือคุณมองแง่ลบไง ผมถึงบอกไงว่าชนะ สี่หนึ่งอะผมไม่อยากเห็นคุณไป บอกว่ามันไม่ดีด่าทีมอะไรไม่พอใจเลยนะเพราะว่า มันเดินทางมาครับจากฤดูกาลที่แล้วถึงฤดูกาลนี้เนี่ยหนึ่งปีพฤศจิกาที่เขามาสิบเอ็ดพฤศจิกาตอนนี้เนี่ยมันครบ หนึ่งปีเกือบเกือบหนึ่งเดือน คุณเห็นพัฒนาการอะไรบ้าง ตัวบนข้างบนเห็นไหมคุณย่าเอมิโม เมาส์ที่คุณเคยด่ากันว่าเจ็บบ่อยเนี่ยเขาทำได้ดีไหม เมาส์เล่นกับคุณย่าเอมิโมไหลลื่น เห็นไหมครับ แล้ววันที่แบ็คเราทำได้ดีดาโลเติมได้ดีอามัดทำให้ดีกระชากขึ้นไปเนี่ยเกมมันก็จะ flow แบบนี้ เพราะฉะนั้นแผนโอเวอร์ริมมันอยู่ที่วิงแบ็กด้วยและข้างตัวข้างบน แต่คุณไม่ลืมหลังวันนี้ ครึ่งแรกมีจอเจาะเพราะอะไรเอาคุณไม่มีเซนเตอร์ตัวใหญ่นี่ ป้องกันลูก cross แบบเดลิกแม็กควายไม่อยู่คุณก็ต้องเข้าใจเขาถูกป่ะครับตั้งแต่เกมที่แล้วที่โอมาริมบอกที่เจอเวสต์แฮมหรือต่างๆคุณไปดูได้มาอยู่แต่เสียประตูจังหวะผิดพลาดเกิดจากอะไรบอล cross ลูกตั้งเตะ error ส่วนบุคคลหรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูตอนต้นฤดูกาล แล้ววันนี้เนี่ย ครึ่งหลังเขาไม่เปิดโอกาสเลยนะเท่าที่ดูเขาไปแก้ยกระดับมาโอเมโบดีขึ้นไหมจากครึ่งแรกเสียบอลน้อยลงครองบอลดีขึ้นมีส่วนร่วมกับเกมเมาส์กับคุณย่าเลิศหรูอลังการมากเดี๋ยวผมค่อยไปชมทีเดียว นี่คือสิ่งที่คุณต้องมองทีมบ้างครับ แล้วเลิกสักที แพ้นัดหนึ่งด่าเป็นฟืนเป็นไฟพอชนะเงียบกริบ พอจบเกมผมก็เชื่อว่ามีวูฟพูนอนกันไปหลายคนซึมสลึมสลือแล้วเพราะว่าเฮียโดดอันดับสิบแล้วแมนยูแม่งฉีกหนีไปแล้วจะไปหวังว่าแมนยูแม่งจะหลุดตามพวกคุณไม่ใช่แล้วครับ เขาก็แก้ปัญหามา แล้ววันนี้ผมบอกเลยนะ มาต้นคุณย่าครับจะเป็นทีเด็ดแน่นอนในช่วงที่เอมิโม กับ อามัดไม่อยู่ ผมเห็นกินตุตุแล้วว่าผมเห็นกินตุตุแล้วว่าอมริมจะใช้ คุณย่ายังไง ผมดูรู้เลยว่า เขามองคุณย่าเนี่ยเป็นตัว key man เขาแน่นอนแล้วคุณย่ามันมีทุกอย่าง ที่จะทำได้ในเรื่องของเกมด้านบน ไปกับบอลได้ดี เทคนิคต่างๆการพลิกบอลความสามารถเฉพาะตัวการช่วยเกมรับ ความขยันความฟิต มีหลายช็อตมากที่ถ้าเกิดเพื่อนมันจ่ายมาตรงหรืออามัดปล่อยบอลให้อะผมว่าคุณน่าจะมีประตูแต่ว่ามันไม่ลงล็อกวันนี้น่าเสียดายอย่างเดียวที่คุณย่าไม่มีประตูที่เหลือเนียนกริบดีทุกอย่างพรีเมียม masterpiece นะครับ และอย่างต่อไปผมอยากจะพูดถึงโค้ชพวกเราหน่อยครับรูเบน อโมริม ก่อนหน้านี้คุณชอบวิจารณ์อะไรการเปลี่ยนตัวไม่ดีเปลี่ยนตัวห่วยเปลี่ยนตัวแย่เปลี่ยนตัวแล้วผลงาน drop ชอบไปเล่นเกมรับตั้งรับเวลาบอลนำ ครึ่งหลังเนี่ยมีแค่นิดเดียวตอนที่นำสองหนึ่งแล้วถอยไปเล่นเกมรับนิดนึงที่วูฟโดนมาที่เหลือตอนนั้นแมนยูแม่งบุกเกือบหมดยกเว้นท้ายเกมตอนทดเก้านาที คือสิ่งที่เขาเรียนรู้มา ถูกป่ะครับ เออ แล้วผมไม่อยากให้คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่ว่าเจอทีมบ๊วยชนะแล้วอวยอ๋องอวยอ๋องมึงอวยมึงอวยเนี่ย คุณ negative เกินไป คุณมองแบบคุณมอง nerf ทีมตัวเองเกินไปว่ายูไนเต็ดไม่อยู่ในจุดที่คุณต้องการอยู่ในจุดที่คุณต้องการคุณอยากได้มากกว่านี้มากกว่านี้ผมถึงบอกไงว่าวันนี้ถ้าชนะ สองหนึ่ง ชนะ หนึ่งศูนย์ คุณก็ด่ากันอีกชนะทีมบ๊วย แต่วันนี้เขาเล่นได้ดีครับ แมนยู control เกมได้เกือบหมดอะ แบบที่คุณอยากได้กันอะ ถูกไหม control เกมได้อยู่กับหมด แล้วนักเตะหลายคนเนี่ยบางช่วงบางตอนอาจจะ drop เล่นไม่ค่อยดีแต่ว่า พัฒนาขึ้นมายกระดับขึ้นมาในแต่ละช่วงอ่ะถ้าคุณดู ลุคชอมีส่วนกับสองประตูนะครับใครจำได้กดสองนะ จังหวะปั๊มลูกนั้น ตัดมาแล้วก็ลูกครึ่งหลังลูกหนึ่ง แม้ว่าครึ่งแรกจะปล่อยพื้นที่เหมือนกันอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณโฟกัสอะไรอ่ะคุณโฟกัสว่าชอปล่อยพื้นที่แล้วเสียพื้นที่ครึ่งแรกหรือว่าคุณโฟกัสที่ชอตันมาแล้วได้ประตูอ่ะครับ มันอยู่ที่มุมมองพวกคุณ เออแต่ถ้าสาย negative สายแง่ลบชอบด่านักเตะชอบด่าโค้ชก็จะบอกว่าอุ้ย รั่ว เปิดพื้นที่เยอะอยู่ ก็พวกคุณมองแง่ลบไง ดาโลเนี่ยวันไหนมันทำได้ดีอ่ะทีมมันก็ทำได้ดีซึ่งดาโลแม่งดีมาสองเกมแล้วนะ แล้ววันนี้โดนโดนเปลี่ยนออกผมเข้าใจเขาอาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมาเกมที่แล้วเขาก็โดนเปลี่ยนออกเพราะมันเจ็บถ้าคุณไม่ได้ตามข่าวคุณไม่บ่นว่าทำไมอมริมถึงเปลี่ยนดาโลมันเจ็บครับเกมที่แล้วอ่ะ มันก็เลยต้องโดนเปลี่ยนออก เกมนี้ก็เหมือนกันก็เล่นแล้วก็โดนเปลี่ยนออก สิ่งที่เขาต้องคำนึงถึงเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงถึงแค่เกมที่แล้วเกมนี้เกมหน้าเขาคำนึงถึงทั้งฤดูกาล การที่เขาเลิกเปลี่ยนไปมาสับไปมาแปลว่าเขามองถึงทั้งฤดูกาลตอนนี้นักเตะแมนยูไนเต็ดเหลือเจ็บกี่คนแม็กควาย เดลิก มันไม่ใช่เพราะอมริมเหรอครับที่เขาถนอมร่างกายนักเตะเปลี่ยนตัวเข้าเปลี่ยนตัวออกสลับไปมา เพราะตัวเจ็บเยอะคุณก็ไปโทษเทนฮากกัน ว่าอะไร ซ้อมหนัก ไม่ rotation สบายตะบันใช้อ่ะไม่ตะบี้ตะบันใช้เปลี่ยนตัวเยอะคุณก็บ่นผลงานไม่ดีพอตะบี้ตะบันใช้ตัวเจ็บคุณก็บ่นว่าเปลี่ยนเยอะแล้วตัวเจ็บ คุณจะเอาอะไรกันแน่ ตัวมีอยู่เท่านี้ครับ ที่ผมต้องพูดเสียงดังขึ้นเนี่ยเพื่อให้คุณได้คิด คุณอย่าลืมนะครับเขา ทำสปอร์ติ้งลิสบอนได้แชมป์ เขาเคยล้มแมนซิตี้ เขายืนหยัดด้วยหลังสามต่อไปก่อนคุณชอบด่าอะไรเขากันหลังสามไม่เหมาะกับแมนยูเต็ดคุณก็ดูดิเกมหลังสามมันก็สร้างโอกาสได้เห็นปะ มันก็ทำเกมลุกได้มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่ณวันนั้นแท็กติกตัวผู้เล่นที่ใส่ลงไปความมั่นใจต่างๆคู่แข่งที่วางมา คุณแค่หาจุดด่าแหละครับคุณแค่หาจุดที่คุณไม่พอใจคุณไม่ชอบคุณอคติเขาแหละ คุณได้คืบจะเอาศอกกันแหละ สู้คุณให้กำลังใจเขาดีกว่า เพราะเขาทำงานอยู่ ไอ้พวกที่เชียร์แช่งให้โมริมแพ้วันนี้ได้ปลดอ่ะคุณรู้เหรอว่าเขาจะปลดอ่ะวันนี้ถ้าเขาแพ้เสมอเขาก็ไม่ปลดหรอกต้นฤดูกาลผมก็บอกไปแล้ว เขาแพ้แมนซี่แพ้อะไรคุณเรียกร้องปลดกันแล้วคุณดูบอลกันแค่สิบนัดห้านัดเหรอครับผมถามจริง แล้ววันนี้มันมีหลายชมหลายอย่างน่าชมเยอะแยะมากเดี๋ยวผมเข้าไปจัดต่อแต่ผมจะพูด ปกป้องให้กำลังใจเขาก่อน หลายๆอย่างมันไม่ได้ง่ายนะวิจารณ์มันง่ายแหละ ด่านู่นถมถุยกัน แต่พอชนะเนี่ยคุณไปดูได้ตามเพจต่างๆไอ้พวก user เดิมๆอ่ะที่เคยด่าแม่งเงียบ เข้าไปกีบเมฆ ปิดพีวีแล้วก็เดี๋ยวรอซ้ำ คุณออกมากันเฉพาะตอนไหนออกมาเฉพาะตอนที่แมนยูแม่งแพ้เสมอออกมาบ่นด่ากัน แล้วผมบอกเลยวันเนี้ย นักเตะยูไนเต็ดอ่ะมันก็กดดัน เพราะว่าอะไรทีมอื่นแม่งแข่งกันไปก่อนแล้ว ชนะกันหมดแล้วแล้วก็มันก็มีภาพในใจโอ้ยกูจะพลาดอีกไหมกูจะพลาดอีกไหม อ่ะแต่วันนี้ถ้าคุณดูเนี่ย มันมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแรงกระหายเอาบอลขึ้นหน้าผมชอบจังหวะเปลี่ยนบอลทะแยงมุมของเมาส์ของบูโน่ของ แม้กระทั่งคาเซหรือจังหวะเปลี่ยนแกนมากเล่นกับพื้นที่เล่นกับ space อ่ะ คุณจะบอกว่าวูฟหลังรั่วอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณอ่ะแต่ว่า ผมผมชื่นชมในวิธีการอ่ะผมดูในวิธีการเขาผมดูในสิ่งนี้เขาทำพยายามทำ แล้วก็บอกไปแล้วว่า วูฟเขาไม่ได้เล่นเกมรับเขาเปิดพื้นที่เราก็จะเล่นง่ายมันจะต่างกับเกมที่เขาเล่นเราเจอเกมรับลึกถอยมารับลึกแบบเอเวอร์ตันที่นำเร็วแล้วก็แพ็ค คุณมองเกมมันเหมือนกันไหมล่ะใครว่ามันไม่เหมือนกันแบบที่ผมบอกกดหนึ่งอ่ะ คุณจะบอกว่าเกมเอเวอร์ตันเหลือสิบคนเจาะไม่เข้านู่นนี่อ่ะเขาก็สร้างโอกาสแล้วมันเจาะยากกว่าไหมล่ะเขายืนอัดกันอยู่ข้างในสิบกว่าคนอ่ะห้าคนสิบคนอ่ะ พิกฟอร์ดก็เซฟอีกถ้าโอกาสมันก็มี แล้วเอเวอร์ตันตรงกรอบครั้งเดียวมันก็คือจังหวะฟุตบอลเลยครับ ขณะเชลซีเหลือสิบคนอาร์เซนอลยังชนะไม่ได้เลยแปลว่าอาร์เซนอลอ่อนมา ทั้งที่เชลซีก็เปิดแลกกันเชลซีไม่ได้รับลึกตลอดด้วย นี่คือสิ่งที่คุณต้องมองครับ อย่างต่อมาถ้าคุณดูจริงๆนะ คาเซมิโร่กับบูโน่เนี่ยมันอาจจะช้า แก่อายุเยอะก็จริงแต่ว่าประสบการณ์ของพวกเขาอะครับมันก็ยังพอช่วยทีมได้ แต่ในระยะยาวผมย้ำคำนี้ระยะยาวเนี่ย ถ้าเจอกลางสดๆใหม่ๆอดัมวอลตันอะไรที่เราเราเคยเจอตอนพาเลต เอเลียแอเดอร์สันอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันก็จะมีปัญหา เนึกออกไหมแต่วันนี้คาเซมิโร่มีส่วนอะไรปั๊มลูกแรกใช่ป่ะจังหวะ จิ้มบอล จังหวะตันจังหวะคุมพื้นที่ แต่ในระยะยาวผมก็เชื่อว่าโอมริมเขาอยากได้กลางที่มีพลังงานอายุน้อยๆยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอยู่แล้วครับ แต่เขาจะไม่มีซึ่งเกมมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ทุกเกมคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเกมแต่ละเกมไม่เหมือนกัน เนื้อเกมแท็กติกคู่แข่งวางมากับเราวางมาไม่เหมือนกัน อ่ะคุณดูจากเกม ล่าสุด ที่เจอกับเวสต์แฮม เหมือนเกมนี้ไหมล่ะไม่เหมือน เวสต์แฮมยืนข้างในแน่นกว่า ปิดพื้นที่ดีกว่าวันบิสก้าแบ็คขวาเล่นดีปิดพื้นที่มากกว่าถูกไหม เราได้จังหวะจากอะไรยัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปแล้วซ้ำดาโลเราเจาะยากกว่าแค่นี้คุณก็ดูออกแล้วครับว่าแต่เกมมันไม่เหมือนกัน แล้วทั้งฤดูกาลเนี่ยสามสิบแปดนัดมันก็ไม่เหมือนกัน ความยากง่ายมันต่างกันแต่สิ่งที่คุณโฟกัสอย่างเดียวคือรู้ป่ะสาย negative คุณโฟกัสต้องชนะทุกเกม ไม่ชนะคุณด่า คุณดูอาร์เซนอลชนะทุกเกมไหมครับแมนซิตี้ชนะทุกเกมไหม คุณสนใจแต่ผลลัพธ์ไง คุณสนใจระหว่างทาง process ไปด้วยสิ ว่าเขาทำอะไรบ้างสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาเขาแก้ตัวบนก่อนมีประตูมาใหม่ประตูมันนิ่งเห็นไหมลูกคอต่างๆไม่มีหลุดคว้าติดมือจังหวะเปิดเกม goal kick ไม่มีพลาดหมูตู้ หลังคือชุดเก่าหมดเลยครับยกเว้นดอกู คุณอยากให้ไม่เสียประตู มันก็ต้องเติมวิธีการตัววิธีการเข้ามาก่อน คุณจะไปเปลี่ยนผลลัพธ์ จากสิ่งที่ ตั้งค่าเดิม default มันไม่ได้เปลี่ยนได้ไหมล่ะ สิ่งที่คุณเปลี่ยนได้คือ คุณเลือกรู้สึกกับทีมได้ ว่าทีมมันยังเป็นทีมที่ผสมผสานอยู่ ผมไม่ได้บอกว่านักเตะชุดเก่าไม่ดีทั้งหมด แต่คุณต้องถามถึงวิธีการ strategy หรือกลยุทธ์อะ ว่ามันใช่วิธีการที่โค้ชต้องการหรือเปล่า เขาต้องใช้อยู่แล้วก็เหมือนปีที่แล้วอะครับทำไมเขาถึงต้องตะบี้ตะบันใช้แรชฟอร์ดกาตาโชอะ ก็เพราะมันยังไม่มีพวกนี้คุณย่าเบมโบ้ไง ทำไมเขาต้องเอาบูโน่ไปเล่นบนบ้างเมนูไปเล่นบนก็มันไม่มีตัวพวกนี้ไง ทำไมเขาถึงพยายามตะบี้ตะบันใช้ฮอยลุนแล้วคุณก็ไปด่าฮอยลุนกัน จับบอลห่วยยิงไม่ได้ลูกคุณดูฮอยลุนตอนนี้กับนาโปลีดิมันแปลว่าคุณฮอยลุนรวยห่วยไหมล่ะ ก็คุณรอไม่ได้ไงคุณเอาแต่ด่านักเตะของทีมตัวเองไงสกอตแม็กโทมิเน่ที่คุณเคยด่ากันเราใช้เขาถูกตำแหน่งว่าล่ะครับ ไปอยู่นาโปลีนะคอนเต้แม่งใช้ถูกอะ ทุกอย่างอะ ทุกคนมันมีดีหมดแหละเว้ย แต่ว่า เขาจะได้เวลาตามที่ต้องการตำแหน่งที่ถนัด ตามสเปค ที่ต้องใช้ ความมั่นจงมั่นใจ ด้วยหรือเปล่า ถูกไหมครับ คุณอย่าไปนึกเสียดายทีหลัง ถ้าเขาจากไปแล้วเพราะมันไม่มีเวลาแก้ตัวแล้ว มันหายไปแล้วคือหายไป ตอนนี้เขาทำงานอยู่ นะครับ อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือ ผมเห็นจุดที่อมรินพยายามพัฒนาหลายอย่างนะผมจะไล่ทีละ เขารู้ ว่าการเขาอะ มันพลังงานน้อยใช่ป่ะ เขาใช้ตัวบนไล่ก่อน เมาส์เนี่ยเป็นตัวเพจ ที่ผมบอกกันตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาลแล้วว่าเวลาเมาส์ลงมาจะช่วยงานคาซิมิโร่งาน บูโน่ได้ ถูกไหมครับเขารู้กลางเขาสู้กลางทีมอื่นไม่ได้เขารู้มันโบคนก็ชอบด่ากลางกลางมันริมห่วยกลางมันก็มันมีอยู่เท่านี้อ่ะ เขายังไม่ได้ซื้อใหม่อ่ะ เขาก็แก้ด้วยการเอาเมาส์มาแล้วเขาก็ดันเซนเตอร์สองคนขึ้นมาบีบคุณเห็นไหมใครเห็นมันก็กดสองนะเขาดันชอขึ้นมาบีบดัน อ่ามาซาอุยขึ้นมาฉกบอลสองจุดนี้คุณมองหรือเปล่า ที่ทำให้เกมข้างในมันกระชับขึ้น ข้อเสียคืออะไรคุณดันขึ้นมาแล้วถ้าโดนเปิดพื้นที่มันโดนทะลวงเจาะเข้าไป ก็มันก็ต้องไล่อย่างเสียอย่างก็ต้องแลกถ้าโดนขึ้นถ้าบีบขึ้นมาเจาะแล้วเจาะโดนบีบขึ้นมาตัดตัดได้ปุ๊บเป็นจังหวะสวนกลับแบบที่ชอทำ ตัดไม่ได้ข้างหลังโบมันคือการแลกครับ ได้อย่างเสียอย่าง แต่ถ้าคุณเล่นหลังสี่คุณทำอย่างนี้ได้ไหมทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเลิกพูดถึงหลังสามได้แล้วว่ามันไม่เหมาะกับยูไนเต็ด เพราะเขาจะใช้วิธีการนี้เขายืนหยัดในวิธีการนี้ ทุกคนมีวิธีการของตัวเองครับคุณอย่าไปก้าวก่ายงานคนอื่น คุณดูที่อะไรดูสิ่งที่เขาใส่ลงไปในสนาม ใช่ป่ะวิงแบ็กผมบอกไปแล้วว่า มันยังไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าวันไหนที่มันเล่นได้อะ มีพื้นที่เราเล่นดีเกมรับไม่รั่วมันก็จะมันก็จะผลการแข่งขันแบบนี้ วันไหนที่วิงแบ็กเราเติมได้มีจังหวะทะลุขึ้นไปอ่ะดูคุณดูอย่างลูกเอมิโมอย่างเงี้ยดาโลไม่วิ่งสวนขึ้นไปเลยเห็นป่ะ อันนี้คือประโยชน์ของวิงแบ็ก ที่เติมสูงขนาดนั้นได้ถ้าเป็นฟูลแบ็กมันกล้าเติมขนาดนั้นไหมโอกาสมันไม่เยอะน้อยครับไม่ไม่ได้เยอะเท่านี้ นี่คือข้อดีของวิงแบ็ก เช่นเดียวกันอามัดทะลวงขึ้นไป ข้อดีอามัดคือพาบอลไปกับตัวเล่นกับเอมิโมกระชากแต่ถ้าอามัดเล่นฟูลแบ็กเขาเติมอย่างนี้ได้ไหมล่ะมันก็เสี่ยงถูกไหมครับ แล้วก็อามัดไม่ใช่ผู้เล่นเกมรับ อยู่แล้วเขาคือ วิงแบ็กประยุกต์ ซึ่งโอบินก็บอกไปแล้วว่าเขารู้ว่าอามัดก็จะโดนเจาะเวลาลูกกลางอากาศอะไรอย่างนี้แต่เขาแลกไง ซึ่งคุณมียังอ่ะวิงแบ็กที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแล้วเติมเกมได้แล้วเล่นแล้วแล้วเล่นเกมรับไปด้วยคุณยังไม่มีนี่ มันก็ไม่แปลกที่คุณจะโดนบอลทะลวงจากด้านข้างเปิดเข้าไปเสียบอลบ้างโดนคัดบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติไหมครับ คือคุณคุณดูขนาดอาร์เซนอลมีแวร์ไวท์ทิมเบอร์มีสเคลลี่มีคาราฟิลี่ยังโดนเลย ลีกมันแข็งขึ้น คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ไม่ใช่แต่ว่าเอาตั้งตนไปว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ทั้งที่คุณไม่ดูว่าทีมมันมีแผลอะไรอยู่บ้าง ใช่ไหม อ่ะเช่นเดียวกัน เซนเตอร์สามคน วันนี้ลิซาโดลงมาทำได้ดีนะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าเซนเตอร์ตัวกลางมันคือ sweeper มันคือตัวที่ต้องถอยต่ำตัวสุดท้ายไว้เล่นลูกกลางอากาศลูกโด่งป้องกันแบบไม้กวาดชนฟันไดป้องกันลูกตั้งเตะอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวโดนต่างๆมามีลูกบอลคอลูกเตะมุมสองคนนี้ไม่อยู่ครับ แม็กควายหายไปได้จะหลายเกมแล้วเดลิกก็หายไปสองเกมแล้วเขาก็ประคองเขาก็แก้ ก่อนเกมคุณบ่นรายการกลัวเฮเว่นนู่นนี่มันยังไม่เกิดขึ้นนี่แล้วเฮเว่นน้อมก็พยายามทำเต็มที่ก็สกัดไปได้หลายลูกมีจังหวะกักไปลูกหนึ่งมงไอ้สกัดติดของตัววูฟแล้วก็ออกหลังก็นั่นคือลูกเดียวที่หล่น นึกภาพตามครับเด็กอยู่เท่านี้ยี่สิบกว่าต้นๆไม่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกตัวจริงมา ก่อนหน้านี้ตั้งกี่เกม เพิ่งเล่นเกมที่แล้วแล้วก็โดนเปลี่ยนออกพักครึ่งแล้วก็มาเล่นเกมนี้นึกเป็นเราดู แล้วอยู่เท่านั้น เราทำได้ขนาดนี้ไหมครับคุณเข้าใจแค่นี้คุณก็รู้แล้วคุณต้องให้กำลังใจเขา ใช่ป่ะ อายุมันอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ไม่เรื่องอะไรเข้ามาอย่างคาเซมิโร่นี่ ไม่ได้เถียงอยู่แล้วเรื่องประสบการณ์มีเต็มที่ความเก่าแต่ความเขาต้องทดแทนด้วยอะไรสิ่งที่ขาดหายไปคือความช้า แต่เขายังมีลูกเก่ามีอะไรอยู่ ถ้าคุณเข้าใจที่ผมบอกหมดเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่ายูไนเต็ดมันกำลังสร้างทีม กำลัง ประกอบร่าง ด้วย ขุมกำลังที่ยังไม่ได้ครบทุกรูปแบบ ตามสเปคของนักของโค้ช ถูกไหมครับ อ่ะคุณคิดภาพตามถ้ามีคุณย่าลงเอ้ยถ้ามีเชโก้ลงวันนี้ เราจะมีอาจจะมีบอล cross มากขึ้นเก็บบอลข้างบนได้มากขึ้นมี striker มีตัวพักมีตัวค้ำชนกับอักบาดูถูกปะ อ่ามันก็จะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นนอกจากการเล่นพื้นที่ว่างใช้คุณย่าใช้อะไรอันนี้คือมิติหนึ่งถ้าสมมติเราโดนรับต่ำเราต้องมีตัวแบบนั้นเหมือนที่ก่อนหน้านี้คนบอกว่าทำไมโยนบอลเยอะๆแล้วไม่มีได้เสียดายไม่มีเซตโก้เพราะเป็นเซิร์กซีและลูกากาไม่ดีนั่นแหละคืออาวุธ มันต้องเติมพวกนี้เข้ามาก่อนเหมือนกันแบ็กก็เหมือนกัน ดาโลมันเป็นวิงซ้ายใช่ป่ะ มันต้องล็อกขวาคืนเหมือนเปิดไซก้อยครึ่งแรกอ่ะ เปิดด้วยขวาน่ะมันก็คือการแก้ปัญหาครับ อ่ะถ้าคุณมีแบ็กที่ early cross ด้วยซ้ายได้เลยแบบเออร์วินสมัยก่อนมันก็จะมีมิติอีกแบบหนึ่งเหมือนที่ชอทำได้เหมือนที่เดลบินทำได้ ก็จะอันตรายมากขึ้น เช่นเดียวกันขวาอามัดลองล็อกเข้าซ้ายตัดในคู่แข่งก็รู้ ถ้าถ้าคุณมีแบ็กขวา ที่ early cross ได้เหมือนทางซ้ายที่ผมบอก เติมชิดเส้นถึงหลังเส้นหลังได้คุณก็จะมีแบบแกรี่เนวิลเปิดได้ มันก็จะดีขึ้น เหมือนที่คุณมีคุณย่าเมโมที่มาทดแทนแรชฟอร์ดการ์นาโชหรือซานโชที่ต่างออกไป แค่นี้เองครับถ้าคุณเปิดใจที่ผมผมบอกอ่ะ คุณก็จะให้รู้แล้วว่าทีมมันกำลังอยู่ใน process ที่กำลังเดินหน้าไปในถูกที่ right way หรือถูกทางแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อผม คุณอคติก็แล้วแต่คุณครับ คุณต้องการมากกว่านั้นคุณก็ต้องให้เขาได้มากกว่านั้นก่อน โค้ชแมนยูเต็ดผมบอกเลยไม่มีใครได้คุมถึงสามปีเต็มแบบ ถาวรไม่มี คุณจะบอกว่าโอเล่ถึงโอเล่ก็ไม่ถึงโอเล่มีช่วงชั่วคราว ตอนที่ช่วงรอยต่อตรงมูรินโญ่ตรงนั้น เทนฮากก็ไม่ถึงสามปีคุณจะบอกสามปีอะไรเขาคุมสองปีกับสิบนัดสิบเอ็ดนัด โอมาริมเนี่ย เพิ่งมาปีเดียว แล้วปีที่แล้วคุณด่าอะไรกันอันดับสิบห้าไม่ลุ้นอะไร ยูโรป้าไม่ได้ แต่เขาเข้าชิงนะ ปีนี้เนี่ย ตอนนี้เขาขึ้นมาอันดับหกแล้วครับผมไม่รู้เขาจบอันดับเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไปปลดก่อนหน้านี้คุณจะมีโอกาสเห็นไหมว่าแมนยูไนเต็ดจะพัฒนาขึ้นมาจากสิบห้าถึงมาหก มันเขาไม่ได้ตัดสินกัน ทางสั้นแบบนั้น เขาตัดสินที่ทางยาว ทางยาวคืออ่ะคุณดูจบฤดูกาลถ้าอโมริม ทำอยู่ใน มาตรฐานที่บอร์ดตั้งไว้เขาก็ให้ไปต่อครับแค่นั้นเองเขาไม่ได้สนด้วยว่ามันจะต้อง ดีถึงขนาดตรงไหนเพราะเขามองไปขั้นบันไดไป เอาอะไรกับสล็อตอะสล็อตเสริมมาเท่าไหร่สามสี่ร้อยอะ ยังหล่นมาสิบเลยมันแปลว่าเสริมมันจะวัดทีเดียวนั้นไม่ได้ดิมันเสริมแล้วมันก็ต้องมาร่วมกันทำงานร่วมกันเข้าใจกันในการเล่น คุณจะบอกว่าแมนยูรับส่งต่อบอลไม่แม่นนู่นนี่อะไรมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลอยู่แล้วครับมันก็มีบางเกมที่หลุดบางเกมที่ดีคุณดูลิเวอร์พูลรับส่งต่อบอลดีอะตอนเนี้ย คุณเห็นวิลล่าพัฒนาขึ้นไหมครับจากที่ต้นฤดูกาลหล่นไปอยู่ตอนท้ายแล้วกลับขึ้นมา คุณกล้าคุณกล้า ดูถูกบอลบอลมัดไหมคุณกล้าดูถูกซันเดอร์แลนด์ไหมคุณกล้าดูถูกไบรตันไหม พวกนี้เขาดีขึ้นทั้งนั้นแหละครับ หรือคุณโฟกัสอยู่ในโอ่งของเราเฮียแมนยูไม่ต้องเป็นทีมเสพติดกับความสำเร็จตั้งแต่ยุคเซอร์เล็กมา มันผ่านมากี่ปีแล้วสิบห้าปีแล้วเฮ้ย สิบสอง สิบสามปีแล้ว ใช่ป่ะครับ ทัศนคติที่บอกว่าแช่งให้ทีมแพ้เพื่อปลดโค้ชเนี่ยคุณเชียร์ให้ทีมที่คุณรักล่มจมแพ้เพื่อเอาสะใจตัวเองอย่างเดียวว่าให้คนที่คุณไม่ชอบออกไปครับ คุณไปทำงานอย่างนี้กับบริษัทไหนนะครับคุณเชียร์ให้คุณหน้าคุณออกนะเขาเอาคุณออกตั้งแต่แรกแล้วครับ คุณไม่ได้มองถึงภาพรวมเลยคุณมองถึงแค่เอาสะใจคุณ คุณไปถามคนอื่นดูว่าทัศนคติคิดอย่างนี้ ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นหรอกครับ